여러분 안녕하세요 ยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่ Next Station Jang Jihoo
이번 역은 Jang Jihoo, Jangjiho입니다.
ตอนนี้นะคะเราก็ได้พาทุกท่านเดินทางมาถึงอีกหนึ่งสถานีที่เรียกว่าวัยรุ่นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของวัยรุ่นชาวเกาหลีแล้วก็ไม่ใช่แค่วัยรุ่นชาวเกาหลีนะวัยรุ่นชาวไทยเองอ่ะบางคนก็ไปเที่ยวเหมือนกันแต่มันอาจจะยังไม่ค่อยได้โด่งดังเท่ากับย่านอื่นๆอย่างเช่นฮงแดหรือว่าอีแดนะคะแน่นอนพูดถึงเรื่องแดขึ้นมาแทฮักโยมหาวิทยาลัยอีกแล้วสถานีนี้เนี่ยก็เป็นสถานีที่ชื่อว่าคอนแดอิบกูนั่นเองค่ะ이번역은 건대입구 건대입구역입니다. สำหรับสถานีนี้นะคะมีชื่อแบบเต็มๆในภาษาอังกฤษว่า Konkuk University Station หรือในภาษาเกาหลีเราจะเรียกกันว่า 건대입구역นะคะ 건대입구ก็คือชื่อของสถานีส่วนยอกก็แปลว่าสถานีนั่นเองค่ะในภาษาไทยเราก็จะเรียกกันว่าสถานีคอนกุกหรือสถานีคอนแดก็ได้อ้าวทำไมถึงมีทั้งคอนกุกทั้งคอนแดนะคะเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยคือมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่าคอนกุกนะคะแต่ในเกาหลีบางทีเราก็จะเรียกกันแบบย่อๆสั้นๆว่าคอนแดมันคือการเอาคำว่าคอนจากคอนกุกมาแล้วก็เอาคำว่าแดที่มาจากคำว่าแทฮักโยมารวมกันก็เลยกลายเป็นคอนแดเรียกย่อๆว่ามหาวิทยาลัยแดนั่นเองค่ะสำหรับสถานีคอนกุกหรือว่าคอนแดนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขาตั้งอยู่บน2สายเลยนะสายแรกก็คือสายที่2คือสายสีเขียวนั่นเองค่ะซึ่งในสายสีเขียวเนี้ยเขาก็จะมีรหัสประจำสถานีคือ212ค่ะและความพิเศษของสถานีนี้ก็คือสถานีคอนแดเวลาที่อยู่ในสาย2เนี่ยจะเป็นสถานีที่ยกระดับขึ้นมาเป็นสถานีลอยฟ้านั่นเองทุกคนแต่นะคะอีกสายหนึ่งที่เขาตั้งอยู่เหมือนกันเนี่ยก็คืออยู่ในสาย7ค่ะสาย7จะเป็นสายที่มีสีเขียวขี้ม้านะคะแล้วก็รหัสของสถานีเขาจะเป็น727ค่ะซึ่งสถานีนี้นะคะความพิเศษของเขาคือชานชาลาเนี่ยจะอยู่ในชั้นใต้ดินค่ะทุกคนคือพิเศษมากเลยนะเป็นสถานีที่มีทั้งลอยฟ้าและใต้ดินอยู่ในตัว นอกจากนี้นะคะเขายังมีทางเชื่อมต่อให้คุณสามารถเดินไปที่ป้ายรถบัสค่ะและยังสามารถต่อไปได้สูงถึง10สายทำให้คุณเนี่ยสามารถเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆที่สถานีรถไฟใต้ดินเข้าไม่ถึงได้นั่นเองค่ะประวัติโดยย่อนะคะสำหรับสถานีคอนกุกนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสถานีแรกๆสำหรับสาย2เลยก็ว่าได้ที่เขาสร้างขึ้นมาและเขาได้สร้างขึ้นมาในวันที่31ตุลาคมปี 1980 ที่แยกมหาวิทยาลัยคอนกุกจึงทำให้เป็นที่มาที่ไปของชื่อสถานีนี้นั่นเองค่ะแต่ก่อนหน้านี้นะคะต้องบอกก่อนว่าสถานีนี้เขาไม่ได้ชื่อคอนกุกมาก่อนนะเขาเคยมีชื่ออื่นมาก่อนชื่อนั้นน่ะชื่อว่าสถานีฮวายางค่ะหรือว่าฮวายาง Station นั่นเองซึ่งตั้งตามชื่อพื้นที่ที่สถานีถูกสร้างขึ้นครั้งแรกและเมื่อวันที่7มีนาคมปี 1985 นะคะก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อมาเป็นสถานีคอนกุกและใช้มาจนถึงปัจจุบันค่ะหลังจากนั้นนะคะในวันที่ 11 ตุลาคมปี 1996 นะคะก็ได้มีการผนวกรวมเข้ากับสาย 7 ก็คือสายสีเขียวขี้ม้านั่นเองทำให้สถานีนี้เนี่ยสามารถ transfer ออกไปได้ถึง 2 สายค่ะและสำหรับ location ของสถานีนี้นะคะเขาตั้งอยู่ในฮวายางดงค่ะควังจินกูอยู่ในโซลประเทศเกาหลีใต้ค่ะซึ่งบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงสถานีนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่จะเป็นมหาวิทยาลัยอย่างมหาวิทยาลัยคอนกุกแล้วนะคะเขายังตั้งอยู่ท่ามกลางที่อยู่อาศัยนะคะเล็กๆน้อยๆมีร้านค้ามีร้านอาหารมีธุรกิจขนาดเล็กมีห้างสรรพสินค้าเรียกว่าเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์และคึกคักพอสมควรเลยโดยเฉพาะช่วงเย็นๆหลังเลิกเรียนนะคะทุกคนเล่าให้ฟังเป็นน้ำจิ้มแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากเห็นภาพภายในสถานีและบรรยากาศที่อยู่บริเวณใกล้เคียงสถานีคอนกุกกันแล้วใช่ไหมล่ะคะเราไปดูกันเลยค่ะค่ะจ้าและตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงสถานีคอนกุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าสถานีคอนกุกสาย2เนี่ยหรือสายสีเขียวเป็นสถานีที่ถูกยกระดับขึ้นมาเป็นลอยฟ้านั่นเองค่ะทำให้เราออกมาปุ๊บเห็นท้องฟ้าเลยนะคะไม่เหมือนสถานีรถไฟใต้ดินสถานีอื่นๆนั่นเองซึ่งสถานีนี้นะคะในสายสีเขียวหรือว่าสาย2เนี่ยก็สามารถเดินทางต่อไปได้อีก2ฝั่งเหมือนกันซึ่งสถานีที่อยู่ใกล้เคียงกันก็จะมีสถานีที่ชื่อว่าซองซูและอีกหนึ่งสถานีก็คือคูเอนั่นเองค่ะเอาละค่ะถ้าเราอยากจะเดินทางไปที่ทางออกนะคะอันดับแรกเลยคือเราต้องลงบันไดเลื่อนมาก่อนนะคะซึ่งที่สถานีนี้เนี่ยเขาจะมีทางออกอยู่ด้วยกันทั้งหมด6ทางออกค่ะทุกคนและสำหรับทางออกทั้ง6ทางออกนะคะเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพตรงกันเราขออนุญาตซูมเอาออกมาให้ทุกคนดูแผนที่เป็นแมปกันก่อนเลยดีกว่าค่ะสำหรับทางออกที่1และทางออกที่2นะคะจะอยู่ในฝั่งเดียวกันค่ะซึ่งตั้งอยู่บนถนนที่ชื่อว่าอาชาซันโรนะคะและทางออกที่3 4นะคะจะอยู่ในฝั่งเดียวกันซึ่งตั้งอยู่บนถนนนึงดงโรค่ะและเป็นทางออกที่ต้องเดินเชื่อมจากสถานีสาย2ผ่านไปยังสาย7ก่อนเพราะว่าเราต้องลงจากลอยฟ้านะคะแล้วก็ไปใต้ดินแล้วค่อยขึ้นมาจากสถานีใต้ดินนั่นเองค่ะส่วนทางออกที่5และ6นะคะจะอยู่บนถนนอาชาซันโรเหมือนกันค่ะและอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางออกที่1 2นั่นเองค่ะถ้าจะให้ทุกคนจำง่ายๆนะคะทางออกที่1 2 5 6จะเป็นทางออกที่คุณสามารถออกได้จากสถานีสาย2ก็คือสถานีที่อยู่บนลอยฟ้านั่นเองและทางออกที่3 4นะคะจะเป็นทางออกที่ขึ้นมาจากสถานีใต้ดินก็คือสาย7นั่นเองค่ะทุกคนถ้าใครฟังแล้วงงนะคะไม่ต้องกังวลไปเพราะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูทุกทางออกกันแบบเน้นๆเลยค่ะตอนนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราอยากจะพาทุกคนไปที่ทางออก3กับ4ก่อนนะคะเนื่องจากเป็นทางออกที่ต้องเดินเชื่อมไปเนาะเราจะพาทุกคนเดินเชื่อมจากสถานีที่อยู่ในสาย2ไปยังสาย7ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก่อนที่เราจะเชื่อมอยากจะให้ดูตรงนี้สักนิดนึงนะคะตรงนี้ก็คือจอที่เป็น Digital Interactive ค่ะซึ่งจอเนี้ยเริ่มทยอยสร้างอยู่ในหลายๆสถานีแล้วนะคะเพราะว่าเขาอยากจะอำนวยความสะดวกให้คนเดินทางได้ง่ายขึ้นทีนี้นะคะเราจะเริ่มต้นเดินทางไปที่ ทางออกหมายเลข 3 และ 4 ก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะสังเกตได้นะคะว่าเราเนี่ยได้เดินทางลงมาอยู่ในชานชาลาหรือว่าสถานีที่เป็นใต้ดินแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเดินตามป้ายไปนะคะ จะมีป้ายบอกอยู่เป็นระยะระยะเลยนะคะ ชี้บอกทางให้เราไปที่สถานีของสาย 7 นะคะ แล้วก็จะมีป้ายทางออกกำกับอยู่ด้วยเหมือนกัน และนี่ก็คือป้ายนะคะที่บอกทางออกค่ะ ซึ่งจุดสังเกตนิดนึงสำหรับทางออกที่ 3 ที่ 4 นะคะ ทุกคนมันจะมีลูกศรชี้ลงให้เดินลงบันไดไปนะคะ นี่แปลว่าคุณต้องลงบันไดไปเพื่อไปที่สาย 7 ก่อนอย่างที่บอกนะ แล้วเดี๋ยวเราไปหาทางขึ้นตรงนั้นกันอีกทีหนึ่งอ่ะไปกันเลยค่ะ เมื่อเราลงมาแล้วนะคะ เราจะเห็นป้ายที่เขียนว่า exit นะคะ ป้ายสีเหลืองๆ ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นทางออกเบอร์ 3 และทางขวามือก็จะเป็นทางออกเบอร์ 4 ค่ะ เดี๋ยวเราลองออกไปที่ทางออกที่ 3 กันก่อนดีกว่าค่ะ ทุกคน และสำหรับทางออกที่ 3 นี้นะคะ มีบันไดเลื่อนให้ด้วยนะคะ แต่บันไดเลื่อนอาจจะแคบสักนิดหน่อยนะคะ ยืนก็พอดีตัวพอดีเลยนะคะ เราก็ขึ้นบันไดเลื่อนมา ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าในทางออกที่ 3 กับ 4 นี้จะอยู่ในฝั่งเดียวกันกับทางมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่จะใช้ทางออกนี้ก็มักจะเป็นพวกนักศึกษาหรือว่าบุคลากรหรือคนที่ทำงานอยู่ในละแวกนี้นั่นเอง เมื่อขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ก็คือหน้าตาของทางออกที่ 3 นะคะ ทุกคนทางฝั่งขวามือที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยคอนกุกค่ะ และฝั่งตรงข้ามนะคะ มองไปฝั่งตรงข้ามคุณจะเริ่มเห็นร้านที่มันดูมีสีสันและนะคะอย่างอันนี้มีจูโน่แฮร์อยู่ด้วยจูโน่แฮร์จริงแอบนอกเรื่องหน่อยเป็นร้านตัดผมที่ดีอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าสมัยก่อนที่เคยไปอยู่ที่นั่นนะคะก็ตัดผมดัดผมที่นั่นก็คุณภาพดีใช้ได้เลยใช้ผลิตภัณฑ์ดีมากๆ จุดนี้นิดนึงนะอยากจะเล่าให้ฟังสักหน่อยนะคะ มองเข้าไปเนี่ยคุณจะเห็นป้ายนะคะเป็นป้ายต้อนรับเลยนะคะ ป้ายนี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะคะ มันเป็นตัวบ่งบอกว่าถนนในซอยนี้เนี่ยคือถนนที่เรียกว่าคอนแดมัชชิคอรีคอนแดมัชชิคอรีค่อยๆแปลทีละคำคอนแดก็คือมหาวิทยาลัยคอนกุกนะคะ มัดเนี่ยมันแปลว่ารสชาตินะคะมัชชิคอรีก็คือเป็นถนนแห่งรสชาติแสนอร่อยนะคะคอรีก็คือถนนในซอยอะไรประมาณนี้เนาะคอนแดมัชชิคอรีคืออะไรนะคะ มันคือถนนที่อยู่ในซอยนะคะ ที่รวบรวมทั้งร้านอาหารคาเฟ่ร้านเกม ร้านบอร์ดเกมนะคะ หรือแม้แต่ร้านอ่านหนังสือการ์ตูนอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันเรียงรายกันเต็มสองข้างทางเลย ซึ่งเป็นแหล่งที่วัยรุ่นไปจนถึงวัยทำงานเนี่ยเขานิยมไป hang out กันนั่นเองค่ะ และถัดมานะคะคือทางออกที่ 4 ค่ะ ทางออกที่ 4 จริง ๆ แล้วเนี่ยขึ้นจากทางออก 3 มาแล้วเดินต่อมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นซึ่งจุดสังเกตคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นห้างที่ชื่อว่าลอตเต้ค่ะ Lotte Department Store นั่นเอง คุณก็สามารถข้ามถนนไปได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้กับสี่แยกที่เรียกว่าเป็นแยกมหาวิทยาลัยคอนกุกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองเดินข้ามถนนไปฝั่งลอตเต้กันบ้างดีกว่านะคะ นี่คือลอตเต้นะคะลอตเต้เป็นอีกหนึ่งในห้างที่มีเครือและมีสาขามากมายอยู่ในประเทศเกาหลีเนาะไม่ว่าจะเข้าไปที่ไหนใน standard ก็จะคล้ายๆกันหมด แต่ว่าการตกแต่งภายนอกก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะไหนๆเราข้ามมาทางฝั่งนี้แล้วเราขอข้ามต่อไปที่ทางออกหมายเลข 5 กันเลยดีกว่า อย่างที่บอกนะคะว่าตัวสถานีเนี่ยมีทางออกเยอะก็จริง แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราขึ้นมาข้างบนแล้วเรายังสามารถเดินข้ามมาได้นะ และนี่คือทางออกหมายเลข 5 นะคะ เป็นทางออกที่ลงมาจากสถานีแบบลอยฟ้า ฝั่งนี้นะคะแอบสังเกตมันจะมีความคึกคักนิดหน่อยนะคะร้านค้าต่างๆหรือตึกที่อยู่ริมถนนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกร้านอาหารนะคะขายขนมนะขายเครื่องดื่มกาแฟหรือชานมก็จะมีอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยเหมือนกันนะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็น kiosk ให้คุณมากดสั่งกดออเดอร์แล้วก็รอรับสินค้าได้เลยเดินต่อมาอีกสักนิดคุณจะเจอกับทางออกที่6ค่ะทางออกที่6ก็คือลงมาจากสถานีลอยฟ้าสถานีสาย2เหมือนกันนะคะซึ่งทางออกนี้แหละคือไฮไลท์ของสถานีคอนกุกเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นทางออกที่จะพาคุณเชื่อมต่อไปยังหลายๆที่ที่เป็นแหล่งช้อปปิ้ง hangout ได้ทีนี้นะคะจากทางออกที่6เนี่ยถ้าเรามองไปฝั่งตรงข้ามนะเราจะสามารถเห็นทางออกที่1และทางออกที่2ได้นะคะเพราะว่าทางออก1 2 5 6คือทางออกจากสถานีลอยฟ้านั่นเองและในตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่ทางออกที่6แล้วนะคะสังเกตดูจะเห็นป้ายบอกทางนะคะถ้าเราเดินตรงต่อไปเนี่ยจริงๆเดินไปอีกสัก1กิโลนะถ้าเดินไหวก็จะถึงสถานีที่ชื่อว่าซองซูแล้วนะคะถ้าเราไม่นั่งรถไฟก็เดินเอาก็ได้เนาะแต่จริงๆจุดที่อยากจะพาทุกคนไปเดินทัวร์กันสักนิดเนี่ยคืออยู่ในซอยข้างหน้านี้เองค่ะเราเดินต่อไปอีกแค่นิดหน่อยนะคะเดินตรงไปนิดนึงแล้วเราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนะคะซึ่งซอยนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าอาชาซันโร30นะคะดูเลขเลยอาชาซันโร30ซอยนี้คือซอยที่คุณจะเจอร้านค้ามากมายเต็มไปหมดโดยเฉพาะช่วงเวลาเย็นๆเนี่ยโอ้โหแสงสีมันเยอะมากไม่แพ้ฮงแดไม่แพ้มยองดงเลยนะคะทุกคนแค่ลองเดินเข้ามาดูคุณจะเห็นว่าโอ้โหมันมีทั้งร้านอาหารนะร้านค้าทั่วๆไปมีร้านที่ขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะมีร้านเครื่องสำอางขายอุปกรณ์ไอทีก็มีคือมีเยอะแยะมากเลยแต่ว่าแนะนำนะเดินไปจนสุดเดินเข้าไปนะคะจนถึงตรงกลางมันจะมีเป็นสี่แยกเล็กๆที่อยู่ในซอยนะคะสี่แยกนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกของเขาอยู่ด้วยนะคะชื่อเรียกของเขาเรียกว่า Kondae Rodeo Street นั่นเองค่ะ Kondae Rodeo Street นะคะถือว่าเป็นถนนที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยร้านค้าต่างๆนะคะเป็นจุดที่เราเอาไว้ใช้เรียกทำเลตรงนี้นี่แหละทีนี้พอเดินมาถึงจุดนี้แล้วนะคะแนะนำทุกคนถ้าอยากไปเที่ยวต่อมีอีกที่หนึ่งที่อยากจะพาไปมากๆเลยคือเมื่อคุณมาถึงแยกแล้วนะคะให้มองไปทางด้านขวามือค่ะคุณจะเห็นนะคะป้ายเขียนว่าทงกินโลนะคะทงกินโลหมายเลข 20 นะให้คุณเดินต่อไปได้เลยเรื่อยๆแล้วสักพักหนึ่งคุณจะเจอกับตึกที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยตึกนี้จะมีลักษณะเหมือนเป็นการเอาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาวางต่อกันซึ่งตู้คอนเทนเนอร์นี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์สีฟ้า บางคนเนี่ยเชื่อว่าอาจจะเคยหารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเคยเห็นสถานที่แห่งนี้ผ่านตากันมาบ้างแล้วนะคะสถานที่แห่งนี้เนี่ยแหละมีชื่อเรียกว่า Common Ground ค่ะทุกคนนี่คือจุดหมายปลายทางที่เราอยากจะพาทุกคนมาในสถานีคอนกุกเลยนะคะ Common Ground มันคือ Community นะคะเป็น mall ด้วยเป็นพื้นที่อิสระที่เปิดให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมด้านล่างได้นะคะมา hang out นั่งชิลที่สำคัญคือภายในนั้นนะคะตัวอาคารเนี่ยเขาก็ยังมีร้านค้าให้คุณช้อปปิ้งได้มากมายเลยก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า Common Ground เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยคอนเซปต์ที่เรียกว่าเป็น Creative Connection ค่ะ เป็นศูนย์รวมของความครีเอทีฟแล้วก็เชื่อมโยงทุกคนเข้าด้วยกัน เพราะนั้นมันเลยมีร้านค้าที่ขายสินค้าที่เป็นแฟชั่น เป็นเครื่องประดับเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าพวกนี้มีหมดเลย แต่ส่วนใหญ่จะเน้นดีไซน์ แล้วมีตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงราคาที่แบบพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะคะ ให้มันสมกับค่าดีไซน์ของเขานั่นเอง เห็นแบบนี้แล้วนะคะ คุณรู้ไหมว่าเขาเอาตู้คอนเทนเนอร์มาต่อกันเนี่ยสูงถึง 4 ชั้นเลยนะ มองผ่านๆอาจจะรู้สึกเหมือนไม่แข็งแรงแต่ภายในโครงสร้างแข็งแรงมากค่ะทุกคน แล้วด้านบนสุดนะคะเขาก็จะมีพวกร้านอาหารต่างๆนะคะ อยู่ข้างบน ส่วนด้านล่างก็จะเป็น food truck นั่นเองค่ะ บางทีก็จะมีร้านอาหารที่เป็นแบบขับรถมานะคะ เปิดขายขายต๊อกขายแบบขนมของกินเล่น ขาย corn dog ขายโฮต็อกอะไรพวกนี้บ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงว่าเขามีการจัดงานอะไรอยู่ในแถวนั้นบ้างหรือเปล่า และนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะบางครั้งเขาก็ยังมีการจัดกิจกรรมด้วยค่ะทุกคน บางทีอาจจะเป็นการจัดแสดงโชว์ผลงานนะคะ หรือว่าเป็นอีเวนต์พิเศษพิเศษน่ารักมีการมาออกบูธซึ่ง target ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักศึกษาที่อยู่ในบริเวณนั้นนั่นเองค่ะ และภายในนะคะเขาก็จะมี Market Hall ด้วยค่ะ ซึ่งเขาจะแยกพื้นที่เป็นโซนๆไปเลย เช่น อันนี้เป็นโซนสินค้าเสื้อผ้านะคะ แฟชั่น เครื่องประดับของตกแต่งบ้านให้เราได้เดินช้อปปิ้ง นี่เคยไปมาครั้งหนึ่งก็ซื้อของกระจุกกระจิกกลับมาซื้อไปซื้อมาก็ซื้อเยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าโดนเขาป้ายยา มันน่ารักมากจริงๆ แล้วบางอย่างดีไซน์มันดีมากๆ มันหาไม่ได้ในประเทศไทย สรุปนิดนึงเกี่ยวกับเรื่อง common ground นะคะ จริงๆ เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้เวลาเยอะมากในการเดินทางมาที่นี่ หรือว่ามาใช้เวลาอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีแค่เรื่องของช้อปปิ้ง แต่ถ้าใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะคะ บอกเลยว่าถ่ายรูปเพลินเลยที่เนี่ย แล้วยิ่งเวลาแสงแบบเย็นๆหน่อยนะคะ โอ้โห ถ่ายออกมาแล้วมันดูแบบ street มาก มันดู hip มากๆเลย แค่แวะมาถ่ายรูปก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราขออนุญาตพาทุกคนวาร์ปกลับมาที่ทางออกที่เหลืออีก 2 ทางก็คือทางออกที่ 1 นะคะ ทางออกที่ 1 อย่างที่บอกว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางออกที่ 6 เนาะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นตึกเป็นอาคารต่างๆนะคะ แต่จริงๆแล้วทางออกที่ 2 ถ้าเกิดเราเดินตรงขึ้นไปนะคะ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปนิดนึง เราก็จะไปเจอกับคอนแดมัชชิกอรีก็คือถนนแสนอร่อยที่มีร้านอาหารมีคาเฟ่มีบอร์ดเกมอะไรมากมายตรงนั้นเนี่ยไปได้เหมือนกันไม่ได้ต้องเดินไปทางออก 3 ก็ได้นะคะ ทางออก 2 จากสถานีที่อยู่ลอยฟ้าก็พาคุณไปที่ถนนเส้นนั้นได้เหมือนกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับสถานีคอนกุก ถึงแม้ว่าสถานีคอนกุกเนี่ยจะดูเหมือนไม่ได้มีอะไรให้ทำมากมาย เหมือนไม่ได้มีแบบแหล่งท่องเที่ยวหรือกิจกรรมให้คุณทำเยอะ แต่ความจริงแล้วก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่ไม่อยากให้คุณพลาดเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ชอบช้อปปิ้งหรือว่าอยากจะสัมผัสวิถีชีวิตของวัยรุ่นชาวเกาหลี วัยทำงานตอนต้นเขา hang out กันยังไงตอนเย็น อยากจะสัมผัสอาหารที่เขากินกัน อยากจะสัมผัสแฟชั่นแหล่งช้อปปิ้งที่เขาช้อปปิ้งกันจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นอีกย่านหนึ่งที่เราแนะนำเหมือนกันนะคะ เพราะว่านะคะนอกเหนือจากจะมี Common Ground ที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของงานแล้วเนี่ยยังมี Kondae Rodeo Street ที่คุณสามารถเดินช็อปได้เล็กน้อยในบริเวณนั้นนะคะ หรือถ้าคุณจะไปตรงแถวๆทางออก 2 กับทางออก 3 เนี่ยเขาก็จะมีคอนแดมัชชิกอรีนะคะที่เรียกว่าคุณสัมผัสวิถีชีวิตยามเย็นของคนเกาหลีแถวนั้นเลยก็ว่าได้ หรือถ้าคุณอยากจะเข้าห้างจริงๆ ตรงทางออก 4 แล้วข้ามไป คุณก็ยังสามารถเข้าไปเดินเล่นที่ Lotte Department Store ได้ด้วยเหมือนกัน มาที่นี่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์แล้วก็ครบถ้วนใน ร้านค้าและแหล่งช้อปปิ้งจริงๆค่ะ แต่นอกจากนั้นแล้วนะคะ สายสีเขียวเนี่ยยังมีสถานีอื่นๆ ที่สามารถเชื่อมต่อคุณไปยังแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฮงแดนะคะ ย่านของวัยรุ่นนะ แล้วก็เป็น walking street เป็น shopping street ด้วยนะคะ หรืออีแดนะคะ มหาวิทยาลัยสตรีที่สวยงามมากๆ อยากให้ได้ไปถ่ายรูปกันสักครั้งหนึ่งหรือจะไปที่ DDP นะคะทงแดมุนดีไซน์พลาซ่าเป็นอาคารที่ดีไซน์ออกแบบมาสวยงามมากๆเลย หรือถ้าใครที่เป็นสายแบบชอบอะไรหรูๆหน่อยนะคะ ไปเที่ยวคังนัมนะอยากจะไปซัมชิลอยากจะไปที่ซัมซองมีให้คุณได้ไปเดินอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างโคเอ็กซ์นะคะ หรือไปลอตเต้เวิลด์ที่ซัมชิลก็สามารถเดินทางไปได้ด้วยเหมือนกัน ทั้งหมดนี้เนี่ยอยู่ในสายสีเขียวหมดเลยค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องโบกมือลากันแล้วนะคะทุกคน แต่อย่าลืมนะคะ เรายังมีอีกหลายสถานีที่จะพาคุณไปตะลุยกันอยู่ อยากรู้ไหมว่าสถานีต่อไปคืออะไร ติดตามได้ที่ Next Station Jang Jihoo อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจ กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน คอนเทนต์เกาหลีเกาใจจากทาง Diary of Jang Jihoo กันนะคะสำหรับวันนี้ 안녕.